إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันนะฮะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตในการที่เราได้มาเรียนรู้อัลกุรอานกันในยามเช้าทุกเช้าเพื่อที่เราจะได้นำสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเรานะครับเราได้เรียนรู้กันมานะฮะจนกระทั่งว่าเรามาถึง ซูเราะห์ อัร-รูม นะฮะโรมซึ่งเป็นซูเราะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวของบรรดานบีต่างๆเรื่องราวของการ ปลูกฝัง จิตสำนึกของเรา นะฮะแล้วก็เรื่องราวของอะกีดะห์เรื่องของหลักความเชื่อที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเรื่องของ การ มีความหวังในการเข้าสวรรค์เรื่องของนรกแล้วก็ยังมีการการการบอกกับเรานะถึงสัญญาณต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ได้ทำการ บอกเอาไว้กับอุมมะห์นี้แล้วก็กับประชาชาติก่อนๆหน้านี้นะฮะ วันนี้เรามาถึงอายะห์ที่ สี่สิบหก นะครับของซูเราะห์ อัร-รูมนะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอายะห์นี้ว่าวะมินอายาติฮิอัยยุรซิลัรริยาฮะมุบัชชิราติวะลิยุซีกะกุมมิรเราะห์มะติฮิ วะลิตัจริยัลฟุลกุบิอัมริฮิวะลิตับตะกูมินฟัฎลิฮิวะละอัลละกุมตัชกุรูน อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในอายะห์นี้นะฮะว่าวะมินอายาติฮิอัยยุรซิลัรริยาฮะมุบัชชิราติมุบัชชิราต หนึ่งในสัญญาณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือหนึ่งใน เนียมะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หนึ่งในอายะห์ก็คือสัญญาณที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราก็คืออัยยุรซิลัรริยาฮะมุบัชชิราต การที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ส่ง ลมมา ลมเนี่ยเดิมๆของลมเนี่ยก็คืออะไรมุบัชชิราต เป็นการแสดงความปิติยินดีเป็นเราะห์มะห์เป็นเนียมะห์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องดูนะว่าอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังบอกให้เราได้รู้ว่าในสัญญาณที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเนี่ยก็คือให้เราเห็นสัญญาณว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นเป็นสัญญาณที่พระองค์ได้ให้เป็นเนียมะห์กับเรา แล้วพอเวลาที่เรามองไปยังใน ก่อนหน้านี้เนี่ยอายะห์ก่อนหน้านี้หรือเรื่องราวที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ก่อนหน้านี้ถึงข่าวข่าวของบรรดานบีก่อนๆอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จัดการทำลายล้างกลุ่มชนของท่านนบีนูฮ์ที่ได้ฝ่าฝืนด้วยกับอะไรฮะด้วยกับน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยเป็นเนียมะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราอัลเลาะห์ตะอาลาจัดการกับกลุ่มชนอาดเนี่ยว่าด้วยกับอะไรฮะด้วยกับลมพี่น้องด้วยกับสิ่งที่เราใช้เป็นเนียมะห์เพราะนั้นให้เรารู้ว่าอะไรก็ตามที่เป็นเนียมะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนี่ยถ้ามันเกินขอบเขตของมัน นะว่าถ้าเราใช้เกินขอบเขตของมันมันก็จะกลายเป็นกลายเป็นบทลงโทษ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้การลงโทษเราเพราะฉะนั้นในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการ เตือนเราได้ทำการสะกิดเราด้วยกับว่าวะมินอายาติฮิอายุรซิลริยาฮมุบัชชิราติน หนึ่งในสัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะก็คือการที่พระองค์ได้ได้ส่งลมมานะส่งลมมาเป็นเป็นเนียมะเป็นเราะห์มะเป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลิยุซีกะกุมมิรเราะห์มะติฮ์ และเพื่อให้พวกเจ้าทั้งหลายได้ได้ ได้รับได้ลิ้มรสความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะด้วยกับการได้รับน้ำฝนหลังจากที่ลม พัดมาอย่างเย็นสบายแล้วก็มีน้ำฝนลงมาเป็นเนี่ยมาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีลมมาแล้วก็มีน้ำฝนตามลงมา วะลิตัจริยัลฟุลกุบิอัมริฮิวะลิตับตะกูมินฟัฎลิฮิ วะละอัลละกุมตัชกุรูนวะลิตัจริยัลฟุลกุบิอัมริฮิและเพื่อที่ให้ให้เรือเนี่ย ได้ได้เดินไปด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าในยุคก่อนนะพี่น้องในการเดินเรือเรือทะเลเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบในสิ่งที่มนุษย์สามารถที่จะเข้าถึงได้เพราะฉะนั้นในยุคก่อนการเดินเรือทะเลใช้ใบใบใช้ใบพัดใช้มีการกางใบพัดหรือเรียกว่าเรือเรือใบอ่ะ นะแล้วเรือจะไปทางไหนก็ใช้เป็นใช้ลมเนี่ยในการในการบังคับอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าลมเนี่ยเป็นเนียมะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ความเมตตาจากพระองค์แล้วก็ให้ให้เราได้ได้รับน้ำฝนให้เราได้สามารถที่จะเดินเรือทะเลไปได้ นี่อยู่ในข้อกลุ่ม นะวะลิตับลุกูมินฟัฎลิฮิวะละอัลละกุมตัชกุรูนและเพื่อให้พวกเจ้าทั้งหลายได้ ได้ ตับตะกูมินฟัฎลิฮิได้แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าในเรื่องของการการใช้ชีวิตของเรา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงลมที่มาเป็นความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็มีน้ำฝนลงมาแล้วก็ลมที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เรือเดินทะเลไปได้วะลิตับตะกูมินฟัฎลิฮิและเพื่อพวกเจ้าทั้งหลายจะแสวงหาความโปรดปรานจากความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับอะไรฮะพี่น้องด้วยกับ สิ่งที่น้ำฝนลงมาลมพัดมาแล้วน้ำฝนก็ลงมาแล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เกิดขึ้นมาเนี่ยด้วยกับ ด้วยกับน้ำ เวลาพระองค์ให้มีน้ำน้ำลงมาก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารขึ้นมาเป็นความโปรดปรานให้เราได้แสวงความโปรดปรานด้วยกับการให้ใช้น้ำฝนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปลูก ผลิตผลปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆปลูกข้าวปลูก ผลไม้ปลูกไร่อะไรต่างๆแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยให้เราแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ด้วยกับการที่พอเวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายสินค้าเวลาที่เราจะเดินทางเวลาที่เราจะไปไหนหนึ่งในสิ่งที่เราจะได้ใช้ก็คือใช้ลมในการเดินเรือทะเลไป นะ วะละอัลละกุมตัชกุรูนและหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะทำการขอบคุณ ขอบคุณเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรานะฮะพี่น้องเพราะนั้นด้วยกับการการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะให้ความเพิ่มเพิ่มพูนกับเราละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุมในอีกอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าและหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการขอบคุณฉันก็จะเพิ่มพูนให้กับพวกเจ้า เพราะนั้นเราต้องรู้จักการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องรู้จักว่าเราจะเอาเนียมะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเอามามาใช้แล้วเวลาเราใช้เนียมะห์ให้เรารู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยส่วนน้อยที่มนุษย์จะคิดใคร่ครวญกันพระองค์ได้บอกว่าวะกอลีลุมมินอิบาดียัชชะกูร และส่วนน้อย นะส่วนน้อยจากบ่าวของฉันที่ จะเป็นบ่าวที่รู้จักการขอบคุณ นะวะกอลีลุมมินอิบาดียัชชะกูร แสดงว่าสิ่งที่พระองค์ให้เราได้คิดใคร่ครวญในอายะนี้เนี่ยว่ามินอายาติฮิอัยยุรซิลัรริยาฮะมุบัชชิราติวะลิยุซีกะกุมมิรเราะห์มะติฮิวะลิตัจริยัลฟุลกุบิอัมริฮิวะลิตับตะกูมินฟัฎลิฮิวะละอัลละกุมตัชกุรูนหนึ่งในสัญญาณคือที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มีลมพัดมาเป็นการให้เราได้ได้รับข่าวดีคือเวลาลมมาเนี่ยหลายๆคนก็จะมีความรู้สึกว่าข่าวดีกำลังจะมาว่าน้ำฝนจะลงมาหลังจากที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลมพัดโหยหวนมาและให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือได้รับน้ำฝนแล้วเวลาน้ำฝนลงมาเนี่ยพืช หญ้าก็จะเขียวชอุ่มขึ้นมาให้เขาได้เห็นความมีชีวิตชีวาของพื้นดินแล้วก็ถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่ปลูก พืชผลพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเขาก็จะเห็น ได้รับความดีใจจากที่ว่าภาคผลเหล่านั้นเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งก็คือเรือเดินทะเลก็สามารถที่จะเดินไปได้ด้วยกับลมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสร้างมาวะลิตับตะกูมินฟัฎลิฮิแล้วเราก็หาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะละอัลละกุมตัชกุรูนและหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะทำการขอบคุณเวลาที่เรารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่ให้กับเราเราก็ขอบคุณพระองค์ และการขอบคุณพระองค์ก็จะเพิ่มพูนให้กับเรานะครับพี่น้องฮะวะอินตุอดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าและหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้คำนวณนับ ความเมตตาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยลาตุฮซูฮาพวกเจ้าทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะคำนวณนับมันได้ เพราะนั้นให้เราคิดอยู่เสมอว่าเนียมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรานั้นมันยิ่งใหญ่ นะครับและให้เรารู้จักการขอบคุณเนียมะห์ที่พระองค์ ให้กับเรา อายะห์ต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสต่อมาว่าวะละกัดอัรซัลนามินกับลิกะรุซุลันอิลากอมิฮิมฟะจาอูฮุมบิลบัยยินาติฟันตะกัมนามินัลลซีนะอัจรมุ วะกานะฮักกันอะลัยนานัศรุลมุอ์มินีน และแท้จริงแท้จริงเราได้เราได้ส่งเราได้แต่งตั้งบรรดารอซูลมาก่อนจะมาก่อนจากเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในอายะนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในอายะที่เรียกว่าอายะตัสลียะห์ อายะแห่งการปลอบใจอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการปลอบใจท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปลอบใจท่านนบีด้วยกับการที่บอกว่าวะละกอดอัรซัลนามินกอบลิกะรุซุลันอิลากอมิฮิมก่อนหน้าเจ้าเนี่ยเราก็ได้ส่งเราได้ทำการแต่งตั้งบรรดารอซูลให้ไปที่กลุ่มชนของพวกเขาหมายความไม่ใช่คนเดียวแต่งตั้งรอซูลหลายๆคนคนนั้นไปในกลุ่มชนนั้นคนนี้ไปในกลุ่มชนนี้คนนั้นไปในกลุ่มชนนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้แต่งตั้งบรรดารอซูลไปที่กลุ่มชนของพวกเขาฟะจาอูฮุมบิลบัยยินาติฟันตะกัมนามินัลลซีนะอัจรมุ ฟะจาอูฮุมบิลบัยยินาตดังนั้นพวกเขาทั้งหลายก็ บรรดารอซูลก็ มาด้วยกับบัยยินาตด้วยกับความชัดเจนด้วยกับความชัดแจ้งด้วยกับสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นมุอญิซาตให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ให้เป็นสิ่งที่มายืนยันการเป็นรอซูลและบรรดารอซูลบรรดานบีแต่ละท่านเนี่ยก็มีสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความเป็นให้สิ่งที่เป็นเป็นบัยยินาตเป็นความชัดเจนเป็นความชัดแจ้งท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หลายๆสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่มายืนยันการเป็นนบีที่แท้จริงดังในเรื่องราวที่เราเราได้เคยได้ยินได้ฟังกันในเรื่องของที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้ไปอยู่ใน กองไฟนะฮะหลังจากที่พวกนั้นพยายามวางแผนในการจัดการนบีอิบรอฮีมที่หลังจากเกิดเหตุการณ์การที่นบีอิบรอฮีมได้ไปจัดการทำลายรูปปั้นทั้งหลาย และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่ากุลนายานารุกูนีบรดาวะสลามันอะลาอิบรอฮีมโอไฟเจ้าจงเย็นและให้ความปลอดภัยกับอิบรอฮีม อิบรอฮีมรอดมาด้วยความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการช่วยเหลือของอัลเลาะห์แต่ด้วยกระนั้นก็ตาม บรรดาพวกมุชริกีนบรรดาผู้ที่ปฏิเสธนบีอิบรอฮีม ก็ยังไม่ยอมทำการศรัทธาแต่บัยยินาตความชัดเจนความชัดแจ้งนั้นได้ได้มาแล้วท่านนบีมูซาอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้ท่านนบีมูซามีความสามารถในเรื่องของไสยศาสตร์ในเรื่องของการไม่ใช่นบีมูซาเป็นคนที่ทำไสยศาสตร์นะแต่นบีมูซามีความสามารถเหนือบรรดานักเวทมนต์นักมายากลนักไสยศาสตร์อะไรต่างๆอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมูซามีมุอญิซาตมีความสามารถที่บรรดานักเวทมนต์นักมายากลนักไสยศาสตร์เหล่านั้นเนี่ยพอเวลาเห็นท่านนบีมูซาแสดงอภินิหารแล้วเนี่ยเขารู้เลยว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้มาจากคนธรรมดา สิ่งนี้ต้องมาจากร็อบบุลอาลามีนบรรดานักไสยศาสตร์นับหมื่น ลงสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมรับในสิ่งที่ท่านนบีมูซาได้ได้วางมาให้แต่ฟิรอูนไม่ยอมรับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกว่าได้ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดารอซูลก็ได้นำหลักเกณฑ์นำหลักการมาให้กับกลุ่มชนของพวกเขาฟันตะกัมนามินัลลซีนะอัจรมูแล้วเราก็ เราก็ทำการจัดการเอาคืนให้ นะเอาคืนให้จัดการบรรดาผู้ที่เป็นเป็นคนผิดเป็นคนอธรรมเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการทำการจัดการให้หมายความว่าหลังจากที่บรรดานบีได้มาหาบรรดามาหาบรรดารอซูลได้ถูกแต่งตั้งถูกส่งมาในการดะวะห์กลุ่มชนของพวกเขาเนี่ยและบรรดากลุ่มชนเขาก็ก็ปฏิเสธท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยคนที่ศรัทธาต่อท่านนบีอิบรอฮีมมาในช่วงแรกมีแค่ภรรยาท่านนบีอิบรอฮีมเพียงแค่เพียงแค่คนเดียว พอต่อมาอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าฟะอามันนะละฮูลูตเหมือนกับมีคน ศรัทธาในการดะวะห์อย่างยาวนานของท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยศรัทธาอยู่สองคน พระนางซารอกับ ท่านนบีนบีลูตพอหลังจากนั้นนบีอิบรอฮีมจึงได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บารักัตในลูกหลานของท่านนบีอิบรอฮีมด้วยความอดทนในการทำการทำการดะวะห์เพราะนั้นบรรดานบีต่างๆได้ โดนทดสอบจนกระทั่งว่านำหลักฐานหลักเกณฑ์หลักการที่แท้จริงมาก็ยังปฏิเสธกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกว่าแล้วเราก็เอาคืนให้ เราก็จัดการให้คือพระองค์ก็จัดการแต่ละกลุ่มชนไปด้วยกับ การ บอกกล่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟันตะกัมนามินัลลซีนะอัจรมูวะกานะฮักกันอะลัยนานัศรุลมุอ์มินีน อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะกานะฮักกันอะลัยนาเป็นสิ่งที่ เป็น สิ่งจำเป็นเป็นสิ่งที่เป็นความจริง ว่ายังไงเราก็จะคอยช่วยเหลือบรรดาผู้ที่มีศรัทธา พี่น้องครับ ในอายะนี้เนี่ยให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สัญญาเอาไว้ว่าพระองค์จะช่วยบรรดาผู้ที่มีอีหม่าน บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วการช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่พระองค์ได้ทำการช่วยเหลือให้ศาสนาของพระองค์เนี่ยได้มีความรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นอิสลาม ยังไงอิสลามก็จะรุ่งเรือง ยังไงอิสลามก็จะมีความมีคนที่มาจัดการในเรื่องของการเผยแพร่อิสลาม ถึงแม้ว่าเราจะช่วยเหลืออิสลามหรือว่าเราจะไม่ช่วยแต่อิสลามจะต้องรุ่งเรืองเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะกานะฮักกันอะลัยนานัศรุลมุอ์มินีนจริงๆยังไงเราก็จะช่วยบรรดาผู้ที่มีศรัทธาหรือในอีกอายะหนึ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากะตะบะร็อบบุกุมอะลานัฟซิฮิรเราะห์มะห์ ผู้อภิบาลของพวกเจ้าเนี่ยได้บันทึกความเมตตาให้กับตัวของพระองค์เองหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ายังไงพระองค์ก็จะเป็นผู้ทรงผู้ทรงเมตตาเหมือนในหะดีษที่ท่านอบูดารดะ นะฮะได้ รายงานว่า ฉันได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละสมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลอบูดารดะได้บอกว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มามินอิมริอินมุสลิม ยะรุดดุอันอัรฎิอะคีฮิอิลลากานะฮักกันอะลัลลอฮ์ อัยยะรุดดะอันฮุนารญะฮันนัมยะมัลกิยามะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่ว่าใครก็ตามมามินอิมริอิมมุสลิม ไม่ว่ามุสลิมคนใดก็ตามยะรุดดุอันอัรฎิอะคีฮิที่ทำการปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขา หมายความว่ามุสลิมคนไหนก็ตามที่เวลาที่พี่น้องของพี่น้องมุสลิมของเขาถูกดูถูกถูกเหยียดหยามถูกลดเกียรติลดคุณค่าลดศักดิ์ศรีขึ้นมาแล้วเขาก็ไปตอบโต้ให้เขาก็ไปทำการปกป้องเกียรติยศของพี่น้องของเขาอิลลากานะฮักกันอะลัลลอฮ์ไอยรุดดะอันฮุนารจะฮันนัมยอมัลกิยามะห์ นอกจากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ก็จะทำการจัดการ นะยรุดอันฮุนารจะฮันนัมพระองค์ก็จะ ขจัดไฟนรกออกจากเขาไฟนรกจะฮันนัมเนี่ยออกจากเขาในวันกิยามะห์ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อ่านอายะนี้วะกานะฮักกันอะลัยนานัศรุลมุมินีน และถือเป็นเป็นความจริง นะเป็นสิ่งที่เป็นสัจจริงที่ สำหรับเราเลยนะว่าเราจะทำการช่วยเหลือบรรดาผู้ที่มีศรัทธาคือการช่วยเหลือบรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทำการคอยช่วยเหลือบรรดาผู้ที่มีบรรดาผู้ที่มีศรัทธาเพราะนั้นพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกกับเราอัลลอฮฺอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการแจ้งข่าวดีกับเราในในอายะนี้เนี่ยว่ายังไงพระองค์ก็จะทำการคอยช่วยเหลือบรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วถามว่าในวันนี้นะพี่น้องในเป็นหน้าที่ของเราว่าเราเป็นมุมินเราเป็นผู้ที่มีศรัทธา เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพยายามในการที่จะอยู่ในความเป็นเป็นผู้ที่มีศรัทธาให้ได้แล้วการเป็นผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยก็คือการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาหลังจากที่เราได้ปฏิบัติตามรุกลอิสลามอย่างที่เราได้ได้ได้เคยเรียนรู้กันมานะพี่น้องว่ามารอติบุดดีนเนี่ยมารอติบอิสลามเนี่ยมารอติบุดดีนมีอยู่สาม สามอย่างคือหนึ่งเราเข้ามาสู่อิสลามเข้ามาสู่การยอมรับอิสลามการยอมจำนนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับอิสลามก็คือดังในหะดีษญิบรีลนะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอันอิสลาม อันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์การที่เจ้าจะต้องปฏิญาณตน ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์วะตุกีมุสศอลาห์และการที่เจ้าต้องดำรงละหมาด และเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าดำรงละหมาดทั้งห้าเวลาคือให้เรามีความ รักษาความการมีอีหม่านเราด้วยการดำรงละหมาดให้ครบห้าเวลาตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางให้กับเรา วะตุติยัซซะกาแล้วก็จ่ายซะกาตสำหรับคนที่มีทรัพย์สินถึงจำนวนและครบรอบปีวะตะซูมรอมฎอนและถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็คือเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเป็นบทบัญญัติให้กับเราในการถือศีลอด ทั้งเดือนรอมฎอน วะตะฮุจญันบัยตะอินิสตะตออะตะอิลัยฮิซะบีลาและการทำฮัจญ์ที่บัยตุลลอฮ์ถ้าหากว่าเรามีความสามารถในการเดินทางทั้งไปและกลับได้ เพราะนั้นเวลาที่เราเรามีห้าประการนี้แสดงว่าเราเข้ามาสู่ดาอิเราะตุลอิสลามเข้ามาสู่ในวงล้อมของการเป็นการเป็นมุสลิมเพราะต่อมาเนี่ยมีอีกประการหนึ่งก็คือการเข้ามาสู่วงล้อมของการทะลุเข้าไปสู่การสู่คำว่าอีมาน ญิบรีลในหะดีษญิบรีลจึงถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อมาว่าฟัคบิรนีอานิลอีมานจงบอกฉันถึงอีมานหน่อยบอกอิสลามแล้ว ต้องการที่จะเข้ามาสู่ในระดับขั้นที่มันเลื่อนขั้นขึ้นไปก็คือขั้นการเป็นมุมินผู้มีศรัทธานี่แหละที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคอยช่วยเหลือ ก็คือ อีมานก็คืออันตุมินะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะตุมินะบิลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิอีมานคือการที่เจ้าจะต้อง มีการศรัทธา ตุมินะบิลลาห์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ วะมะลาอิกะติฮิศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ แล้วก็ศรัทธาต่อ วะรุวะกุตุบิฮิวะรุซูลิฮิศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดารอซูล ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์นะพี่น้องเราศรัทธาในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวที่ท่านนบีได้บอกถึงบรรดามาลาอิกะฮ์ศรัทธามาลาอิกะฮ์ที่ ได้มีการกล่าวชื่อของเขาไว้หรือว่าบรรดามาลาอิกะฮ์ที่มีการกล่าวถึงคุณลักษณะของบรรดามาลาอิกะฮ์ไว้ต่อมาการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์เราศรัทธาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานบรรดาคัมภีร์มาให้กับบรรดารอซูล แล้วเราก็ศรัทธาต่อคัมภีร์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวชื่อไว้ ว่าคัมภีร์เตารอตให้กับท่านนบี มูซาคัมภีร์อินญีลให้กับท่านนบีอีซาคัมภีร์ซะบูรให้กับนบีดาวูดคัมภีร์อัลกุรอานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อไว้นะที่อัลลอฮฺได้ทรงประทานมาให้กับบรรดารอซูลต่อมาการศรัทธาต่อบรรดารอซูลก็คือการศรัทธาต่อบรรดารอซูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการแต่งตั้ง แต่งตั้งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการเผยแพร่ทั้งรอซูลที่พระองค์ได้แต่งตั้ง และพระองค์ได้กล่าวชื่อไว้ในอัลกุรอานกล่าวชื่อไว้ในหะดีษหรือกล่าวคุณลักษณะเอาไว้ให้เราได้รู้ นะนี่คือการอีหม่านต่อบรรดารอซูลและการอีหม่านต่อวันกิยามะห์อีหม่านต่อวันสิ้นโลกอีหม่านต่อการฟื้นคืนชีพ และสุดท้ายก็คือการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการกำหนดมาให้กับเรา ว่าเราจะต้องมีอีหม่านมีการมีอีหม่านต่อการกำหนดว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนด สิ่งที่จะมามาประสบกับเราไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นบททดสอบอะไรก็ตามเรายอมรับว่าสิ่งนี้มาจากอัลลอฮฺตะอาลาและอัลลอฮฺตะอาลาต้องการในการที่จะทดสอบเราและเราก็จะเพิ่มพูนอีหม่านในสิ่งนี้เราแล้วเวลาที่เรามีอีหม่านครบถ้วนสมบูรณ์แล้วให้เราได้รู้ว่าวะกานะฮักกอนอะลัยนานัศรุลมุมินีนถือเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งสัตย์จริงว่าเราการช่วยเหลือมุสลิมเนี่ยการช่วยเหลือมุมินผู้ที่มีอีหม่านเนี่ยเป็นหน้าที่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะต้องทำการปกป้องนะครับ อายะนี้จึงบอกให้เราได้รู้ถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ว่าพระองค์จะคอยช่วยเหลือบรรดาผู้ที่มีศรัทธานะครับและพบกันใหม่นะฮะกับ อายะต่างๆในซูเราะห์ อัร-รูมสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.